สัจจะเด็กชายผู้ค้นหาความจริง การครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีหมู่บ้านเล็กๆชื่อว่า นาคาวาสตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำในหุบเขาชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและเคร่งครัดในศีลธรรมแต่มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อ สัจจะที่มักจะสงสัยในคำสอนของพระพุทธเจ้า สัจจะเป็นเด็กที่ชอบตั้งคำถามและค้นหาคำตอบเขามักจะไปนั่งฟังพระอาจารย์ที่วัดสอนธรรมะและกลับมาพร้อมกับคำถามมากมายวันหนึ่งเขาได้ยินพระอาจารย์สอนเรื่องการปล่อยวางและการมีศรัทธาในพระพุทธเจ้าสัจจะสงสัยว่าการมีศรัทธาเช่นนั้นจะนำพาความสุขมาได้อย่างไร วันหนึ่งสัจจะตัดสินใจที่จะหาคำตอบด้วยตนเองเขาเดินทางออกจากหมู่บ้านไปยังป่าลึกเพื่อตามหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในป่าเขาได้พบกับฤาษีที่มีอายุยืนยาวฤาษีเห็นสัจจะมีใจมุ่งมั่นจึงตัดสินใจช่วยเหลือ ฤาษีบอกสัจจะว่าการมีศรัทธาในพระพุทธเจ้าไม่ได้หมายถึงการเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงการมีศรัทธาในความดีและการปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระองค์ สัจจะได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติตามคำแนะนำของฤาษีเขาเริ่มต้นด้วยการนั่งสมาธิเพื่อทำจิตใจให้สงบและฝึกการปล่อยวางในระหว่างการฝึกฝนนั้นสัจจะพบว่าจิตใจของเขาเริ่มสงบและมีความสุขมากขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปสัจจะกลับมายังหมู่บ้านนาคาวาสพร้อมกับความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากฤาษีเขาได้แบ่งปันสิ่งที่ได้เรียนรู้กับชาวบ้านและช่วยเหลือพวกเขาในการปฏิบัติธรรมะ ชาวบ้านนาคาวาสต่างเริ่มมีศรัทธาในพระพุทธเจ้ามากขึ้นพวกเขาปฏิบัติตามคำสอนด้วยความตั้งใจและพบว่าชีวิตของพวกเขาเต็มไปด้วยความสงบสุข เรื่องราวของสัจจะและหมู่บ้านนาคาวาสเป็นตัวอย่างของการมีศรัทธาในพระพุทธเจ้าและการปฏิบัติตามหลักคำสอนที่นำพาความสุขและความสงบมาสู่ชีวิตไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดความศรัทธาและการทำความดีจะเป็นทางนำพาชีวิตไปสู่ความสุขที่แท้จริง